รีวิว Honda Stepwgn 2025 รถมินิแวนสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ในปี 2025 ฮอนด้า ได้เปิดตัวรถยนต์มินิแวนรุ่นใหม่อย่าง Honda Stepwgn Honda Stepwagon ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการใช้งานของครอบครัวยุคปัจจุบันที่ต้องการความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยสูงสุดรถรุ่นนี้ยังคงจุดแข็งของ ฮอนด้า เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนทั้งในด้านของประสิทธิภาพความทนทาน และความคุ้มค่า การออกแบบภายนอก ดีไซน์ของ Honda Stepwgn 2025 มาในแนวเรียบหรูและโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดรูปทรงเพรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย เส้นสายตัวรถได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความประณีตต่อ ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับประตูท้ายที่สามารถเปิดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน วาคุวาคุเกตในบางรุ่นย่อย ซึ่งเพิ่มความสะดวกเวลาเก็บของในพื้นที่แคบ ห้องโดยสารและการใช้งาน จุดเด่นของ Stepwgn คือห้องโดยสารที่กว้างขวางและปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย เบาะนั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 หรือ 8 คนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะแถวที่ 2 เป็นแบบกัปตันซีทที่สามารถเลื่อนปรับเอนหรือหมุนได้ส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บใต้พื้นได้เรียบ ช่วยเพิ่มพื้นที่สัมภาระอย่างมีประสิทธิภาพ ในรุ่น 2025 นี้ ฮอนด้า ได้ปรับปรุงวัสดุภายในให้ดูหรูหรามากขึ้น พร้อมติดตั้งหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน ระบบไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light และพอร์ตชาร์จ USB ที่รองรับผู้โดยสารทุกแถว สมรรถนะและระบบขับเคลื่อน Honda Stepwgn 2025 มีให้เลือกทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบและระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด E HEV ซึ่งเป็นเทคโนโลยีไฮบริดล่าสุดของ ฮอนด้า ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย รุ่น E HEV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลัก โดยเครื่องยนต์จะทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟ การเปลี่ยนถ่ายระหว่างโหมดไฟฟ้าและเครื่องยนต์เป็นไปอย่างราบรื่นแทบไม่รู้สึก อัตราเร่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาให้เน้นความนุ่มนวล เหมาะกับการโดยสารเป็นครอบครัว ระบบความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย ฮอนด้า ไม่เคยประนีประนอม Stepwgn 2025 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ครบชุดเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Collision Mitigation Braking System ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและแจ้งเตือนการจราจรขณะถอย Blind Spot Monitoring and Rear Cross Traffic Alert โครงสร้างตัวถังมีการใช้เหล็กแรงดึงสูงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวก นอกจากความกว้างขวางแล้ว Stepwgn ยังใส่ใจในรายละเอียดของผู้โดยสาร เช่น ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง กล้องมองรอบคัน 360 degree camera ระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Honda Connect ระบบกรองอากาศในห้องโดยสารแบบ PM 2.5 ในบางรุ่นย่อยยังมีหลังคากระจกพาโนรามา Panoramic Sunroof และระบบเสียงพรีเมียมที่มอบประสบการณ์การเดินทางที่สมบูรณ์แบบ สรุป Honda Stepwgn 2025 คือคำตอบสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งกว้างขวาง ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย ประหยัดพลังงานและมีเทคโนโลยีครบครันจุดเด่นที่ชัดเจนคือความสบายในการเดินทาง ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือที่เป็นจุดแข็งของ ฮอนด้า มาโดยตลอด หากคุณกำลังมองหารถมินิแวนสำหรับครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัด Honda Stepwgn 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขีดขีดขีด